โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสกูสคนเนาะหรือว่าพี่น้องภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel เนาะมื้อนี้ก็ได้พาทางอ้ายแสวงออกมาจากโรงแรมมาหาทางน้องแอนนามาชี้แจงให้ครอบครัวทางน้องแอนนาฮู้ได้เห็นได้รับทราบว่า ทางอ้ายขึ้นยังบ่ได้หย่าขาดทางครอบครัวของเพิ่นดีเนาะ ทางอ้ายขึ้นก็บ่ได้โสด 100% หรอกพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ เพิ่นยังบ่ได้ฉีกใบหย่าฮ้างหรือว่าใบสมรสหั้นแหละ ก็เลยได้ออกมาบอกให้ทางแม่น้องแอนนาฮู้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้ไปหาทางแม่น้องแอนนา พ่อน้องแอนนา ก็ฮู้เบิดสุคนแล้ว บัดนี้ก็บ่อยากให้ขึ้นอิหยังก็ได้มากันขอโทษขอหยังขึ้น ให้มาโอ้มาลมกับขึ้นเนาะ เป็นเฮ็ดสร้างความแบบใดกะสร้างใบแบบใดก็ให้มาเคลียร์ปัญหาของอ้ายขึ้นเอง แต่อ้ายขึ้นกะบ่ได้มีปัญหาหยังยาก ขึ้นกะมาเว้าตามที่ขึ้นเฮ็ดไว้ ขึ้นกะมาเว้าออกมาให้พ่อแม่เฒ่าอิหยังก็ฮู้เรื่องเนาะ ทางอ้ายขึ้นกะได้ ขึ้นกะบ่ได้หนีไปไส พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นกะให้แก้ข่าวเป็นอย่างดีเนาะ โดยให้ความร่วมมือให้กับ YouTube หั้นแหละเนาะ โดยปะกะเข้าไปสอบถามโอ้ลมกับทางน้องแอนนา ทางอ้ายกับครอบครัวของทางน้องแอนนา โอ้ย สบายดีเด้อเนาะ น้องแอนนากับอันอ้ายแสวงเนาะ
น้องแอนนาเนาะ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นมาแซวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกับน้องแอนนา อันเป็นอะไร อันเห็นอ้ายเพิ่นกะเป็นอะไรความรู้สึกตอนนี้
กะรู้สึกกะดีใจอยู่
ดีใจอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่ามื้อนี้เนาะ ก็ได้สิให้อ้าย ทางอ้ายขึ้นมาชี้แจงให้ทางน้องแอนนาฟังให้ละเอียดอ่อนเนาะ มื้อนี้เนาะ ก็ให้อ้ายขึ้นอธิบายให้ทางน้องแอนนาเข้าใจเลย แล้วก็ออกสื่อทุกช่องเนาะ มื้อนี้เนาะ
ครับ
สิได้หายข้องใจไปเลย
อธิบายเลย
อธิบายเลยจ้ะ
ก็คือจั่งซี้เด้อล่ะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาว่าสิหมั้นหมายกันแต่งงานกันพอดี พอดีเพิ่นไปถามว่ายังบ่ทันได้ฉีกใบหย่าฮ้าง อ้ายก็สิกลับ <laughs> ไปบ้านก่อนจั่งซี้นะ ก็ไปเฮ็ดใบหย่ากันก่อน จั่งสิกลับมาใหม่ ออกพรรษาลาพระเจ้าพุ้นล่ะ น้องก็สิบ่ได้ขัดข้องอิหยังดอกว่าเนาะ
บ่ได้ขัดข้อง
เพราะว่าก็เงินก็สิบ่เพียงพอ ก็สิไปหาเงินมาเติมใหม่ หาเงินมาเป็นก้อนเลย ให้มันนี่เลยนะ คงสิรอได้อยู่ว่า
ก็ได้อยู่
มีแฟนใหม่เด้อ
บ่มีดอก
มีแต่ให้ทางน้องแอนนารอทางอ้ายขึ้นกลับเมือเคลียร์ปัญหาทางครอบครัวของเพิ่นก่อนเนาะ
คือทางเมียเก่าน่ะหย่า แต่ยังบ่ได้ทันฉีกใบหย่า
ครับ ยังบ่ฉีกใบหย่า เพราะว่ามาแต่งงานเนี่ย ย้านน้องแอนนานี่บ่สบายใจนะ
โดย โดย โดย
ก็สิว่า ว่าจะเป็นเมียน้อยเพิ่นก็สิว่า เลยเป็นห่วงเพิ่น
โดย
ต้องกลับไปฉีกใบหนึ่งก่อนเนาะ
ครับ ครับ ไปแก้ เพิ่นสิกลับไปฉีกใหม่แล้วหาเงินมาพร้อม สิ แต่งกันไปเลยบาดนี้
โดย
เราออกพรรษาลาพระเจ้าที่เกี่ยวเขาพุ่นละ
ก็พอดีเก็บเงินได้ก็มาปลงบาทเดียวแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
โดย นั่นแหละก็มีแต่
เหตุผลที่ว่ามันมีแบบเรามีปัญหา
โดย
ใจกันนั่นแหละ
โดยโดย
มื้อนี้ก็เลยให้อ้ายเพิ่นมาชี้แจงให้ FC หลายๆคนสนใจนั่นแหละให้
เพราะว่าเพิ่นก็อยากติดตามอยู่ตอนนี้เนาะ
พร้อมกันเดี๋ยวเนาะ
ครับผม
เป็นย้อนปัญหาอันใดมันจึงเป็นแบบนี้เนาะ
โดยโดย
โดยพี่น้องหลายคนก็ติดตามเพิ่นมาก็หลายๆคลิปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
แต่เพิ่นมาบ้านเฮาในเบื้องต้นพุ่นล่ะทีมงานก็ติดตามไปทางหันไปท้ายนี่เดี๋ยวเอ้ย สุดท้ายก็ว่าความหักก็ว่าสิมาลงเอยอยู่บน น้องแอนนายล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่มันเป็นปัญหานี่ก็ให้อ้ายเพิ่นมาชี้แจงให้ FC ให้เข้าใจนำกันเนาะ
ครับ
โดยโดย
ก็ทั้งน้องไอ้น่าคิดนะได้มันทั้งอ้ายเคยเปลี่ยนแผนที่ว่าหลังจากว่าสิมาคอตอนแรกตอนเช้าไปได้บ่ได้มาคอหั้นนะน้องละนะ
ก็บ่ได้ปี
ก็บ่ได้คิดอย่างไรเนาะก็ฟังไปตามแผนนี่เนาะ
คือมันมีปัญหาเนาะเราต้องแก้ปัญหาก่อน
แก้ปัญหา เดี๋ยวมันสิมีปัญหาตามหลังแล้วมันสิลำบากกว่าตอนนี้เฮาแก้ทันเนาะ
แม่นแม่น
เราแก้ไปก่อนมันสิสบายเฮามื้อหน้า
เออดู ประกาศทั้งแม่น้องแอนนาก็ยังบ่ทันได้ออกมาเว้าเพิ่นยังกินข้าวกินน้ำอยู่ตอนนี้เนาะก็จะได้ให้ทั้งอ้ายเพิ่นชี้แจงให้ทั้งครอบครัวเพิ่นพร้อม เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ได้ไปหาทั้งพ่อทั้งแม่เด้ก็จะได้ให้
แม่น
มาบอกพ่อบอกแม่ขึ้นละเอียดอีกเทื่อนึง
ครับ
ให้เข้าใจเนาะ แต่ว่าทั้งอ้ายนะโสดมา3 ปีนะก็คือบ่ได้ยุ่งกับอัน
ครับบ่ได้อยู่กับเมียดอก
เลย
บ่ได้อยู่เพียงแต่ว่ายังบ่ทันได้ฉีกใบนั้น
บ่ทันได้ฉีกใบทะเบียนสมรส
โดย
แบบว่าความหมายของอ้ายเพิ่นแบบว่ากับเมียนี่แยกทางกันแล้วแบบว่าบ่ได้ยุ่งบ่ได้เกี่ยวบ่ได้สอบถามกันบ่ได้ว่านำกันว่าซั่นใช่เนาะ
โดยโดย
แต่ก็คิดว่าอยากได้เมียไหม
กับเมียนี่ก็บ่ได้เว้ากันเนาะเมียก็บ่ปากนำก็จะว่าสิปากนำเพิ่นจังไดเมียนี่เป็นคนปะ
อ๋อ
แต่ว่าผมก็อยู่เฮียนแม่ปะปะกับปะอันตัวก็สิว่าเฮ็ดจังได๋
โดยโดย
ก็เลยบ่ได้ไปฉีกใบทะเบียนสมรส
โดย
วันนี้ก็ได้กลับขึ้นไปฉีกกลับขึ้นไปยา ครับก็ได้หาเงินทองมาพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันจังสิบ่ยาก
โดย
แต่ว่าเฮาสิมันหมายกันมื้อนี้ก็เงินก็บ่เพียงพอว่าปานใดก็ยังอยู่ครึ่งๆกลางๆนี่นะครับ
โดย
แต่ว่าทองนี่ก็มีแล้วก็สิว่ามันหมาย เป็นแรงนี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันหังเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาจังซี่ละ
แม่น ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อน
เป็นไปบ่ได้ก็เวลาออกพรรษาลาพระเจ้าล่ะ
โดย
เปลี่ยนแผนก่อนเนาะ
เปลี่ยน
แต่ว่า
เหตุบ่คาดคิด
แต่ว่าทางอ้ายนี่ก็บ่ได้คิดบังมาหลอกลวงน้องอันนี้หน้าเรียบร้อย
บ่
บ่ได้บังหยังเนาะ
บ่ได้หวังว่าได้มาหลอกต้มหลอกหยังเพิ่นดอก
อืม
เพราะเว้ามาจากใจจริง
ก็มีแต่
ครับ
ก็มีแต่ทางอ้ายนี่
ครับ
ก็มีแต่ทางอ้ายนี่แบบว่ายังบ่ฮู้เข้าบ่ถึงการว่าเออมัน
ครับแม่น
สิเป็นแนวใดเนาะ
ครับ บ่ชอบบ่ถึงการนั่นล่ะก็แม่น
โดย
เพราะว่าฝั่งไทยเพิ่นก็บ่เร่งรัดทางนี้พอปานใดเนาะ
โดย
ภรรยาฮ้างก็เห็นแต่เพิ่นว่าเอาเอาเอากันไปเรื่อยนั่นนะ เป็นหมายเป็นหยังก็มันก็อยู่นำกันไป
ถ้ายังบ่หย่าฮ้างกัน สมมุติว่าแต่งงานกับน้องแอนนา น้องแอนนาก็คือว่ายังบ่ได้มีสิทธิ์หยัง ก็มีทางอันสามีภรรยาเก่าของอ้ายมีสิทธิ์หลายกว่า
ครับ ครับ
เพราะว่าสิ่งสมสร้างที่เป็นมาคือว่าอ้ายสิมอบรถให้น้องแอนนาก็ย้านว่าบ่มีสิทธิ์น่ะนะอ้าย
แม่น แม่น
เพราะว่ายังบ่ได้หย่ากับทางนั้นเนาะ
แม่น
แม่น
ทางนั้นคือยังมีสิทธิ์อยู่ ถึงสิบ่ได้อยู่นำกันก็ตาม แต่ว่ายังใช้ทะเบียนบ้านเดียวกันหั้นนะเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เลยเฮ็ดให้มันถูกต้องค่ะ แม่น้องแอนนาสิไปอยู่พุ้นกะเนาะ
ก็สิสบายขึ้น
มีแต่ให้น้องแอนนาอันรอก่อน คุยกันไปนำ สื่อสาร รู้ใจกันไปพร้อมเนาะ
ครับ
แนวใดเนาะ แม่กินข้าวแล้วหรือบ่
ยังบ่ทันอิ่มบ่
โดย ก็บ่ได้ให้อ้ายขึ้นคุยเป็นการส่วนตัวก็ได้กับแม่เนาะ เพราะว่าทางให้น้องแอนนากับอ้ายขึ้นมาเว้ากันก่อน เพราะว่าบ่สะดวก บ่มีหม่องนั่งเนาะ ทางเฮือนเพิ่นก็แคบแน่
ให้เพิ่นเคลียร์ปัญหาส่วนตัวเพิ่นสองคนซะก่อน
โดย โดย
เนาะ ก็คือที่ผ่านมาก็คือว่าเฮาก็ติดตามเพิ่นไป เพิ่นก็ โอ้ ยูทูบนี่เป็นย้อนยูทูบบ่จักว่า ถามเรื่องราวรายละเอียดอะนะ คือพาไปหาลมสาวซั่นดอก เพิ่นว่า
โดย โดย โดย
เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ถามพี่น้องกันเนาะ เมื่อเพิ่นก็ว่าโสด
โดย
โสดมา 3 ปีแล้ว คือมานี่ก็ลูกเมียฮู้จักบ่ ล่ะว่าลูกก็ฮู้จัก ก็ได้บอกอยู่
ในคลิปแรกเนาะ
ก็ถามแต่เบื้องต้น แต่เพิ่นมาตั้งอิดพุ่นล่ะพี่น้องเนาะ
แม่น
แต่เฮาก็ติดตามไปเลย เพิ่นว่าอยากได้สาวลาวก็เลยพาเพิ่นไปพี่น้องเนาะ ก็เกือบว่าสิสมหวังพุ่นล่ะ แต่มีอุปสรรคอยู่มาคั่น แล้วก็เลยมาชี้แจงใหม่พี่น้องเนาะ
โดย
แต่เรื่องที่ว่ากับภรรยาเก่าเพิ่นก็ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย โดย
ก็แล้วแต่เพิ่นสิปฏิบัติแนวใดก็เป็นเรื่องของเพิ่น
เคลียร์กันเองเนาะ
ให้เพิ่นเคลียร์กันเองพี่น้องเนาะ
โดย โดย
ซุมเฮาก็ได้แต่ว่า แต่มันมีปัญหานี่แล้วก็ให้เพิ่นมาชี้แจงให้ FC เข้าใจนำกันเนาะ
โดย โดย
บ่แม่นทีมงานเฮาก็ก่อนจะมาก่อนจะไปมากันยังก็ต้องถามกันรายละเอียดแล้วล่ะพี่น้องเนาะ
โดย
แต่มันก็ยังมีเงื่อนงำอยู่ คือว่าแหละ อ้ายเพิ่นบ่เปิดเผยนะ
แม่นอยู่
ถามบ่ถามพี่น้องเนาะ แต่
ถามว่าเมื่อกี้ว่าโสด ว่าโสด แต่เฮาก็ยังบ่ได้เจาะลึกถึงขนาดว่าอันขึ้นสิไปสมรสแบบนั้นเนาะ
แม่น
<laughs> วันนี้ก็ฮู้ความจริงกันทุกคนเนาะ
ครับ
ให้เข้าใจไปนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ครับ
แต่อ้ายเพิ่นว่าแนวใดก็ยังสู้สิฮักสาวลาวอยู่ กะให้เพิ่น
ฮักไปตลอด
ภรรยาเก่าเพิ่นเนาะ
แต่เพิ่นก็สิโทรมาเล่นกับเพิ่นอยู่ มาคุย
มาคุยกันเนาะ
มันก็เป็นดีแล้วล่ะ เพราะว่าจะได้เบิ่งใจกันไปอีก
<laughs> แต่ว่าทางน้องเพิ่นแอนนานี่ก็เว้าแบบใดขึ้นก็บ่ได้มีปัญหาหยังเนาะ เพราะว่าขึ้นรอได้ขึ้นว่าเนาะ
ครับ
ทางน้องเพิ่นก็เข้าใจเนาะ
เลย สิไปนาอยู่บ่มื้อนี้
ກໍວ່າຊິໄປຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ໄປດຳນານຳນີ້ແຫຼະ.
ນານອນກັນນະເนาะ.
ໄປນອນພຸ້ນເລີຍບໍ່?
ເດັກກໍຍ່າງເຂົ້າມາຄົງ
ຍ່າງມານອນພີ້ ເຈົ້າໄປຮອດກໍພໍດີ <laughs> ພໍດີມາເລີຍເດ້.
ກໍມັນ 5 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິເຂົ້າມາ.
ພາອ້າຍໄປແລ້ວບໍ່?
ມື້ວານນີ້ມາ 3 ໂມງ.
ໄປດຳນາມາທັນແລ້ວ ມາກ່ອນ ໄປເນາະ ນາໄກເດ້.
ໄກເດ້ເນາະ.
ໄປແລ້ວ.
ເຈັບມີແຂງນີ້.
ຕົກຕຽງອີກໄດ້ມື້ຄືນນີ້ເນາະ.
ໄປແລ້ວເນາະອ້າຍເນາະ.
ອ້າຍຂຶ້ນນະ.
ໄຫວຢູ່ບໍ່ຊະ?
ຕົກຕຽງ.
ເຈັບ ຍັງເຈັບຢູ່ບໍ່ແຂນນະ?
ກໍຍັງວ່າ
ເຈັບແຂນ.
ຕົກຕຽງວະ
ບໍ່ໄດ້ຈັດລົດ.
ຄິດວ່າປ້ຳຜູ້ສາວອັນຕົກຕຽງວ່າຕົກຕຽງເອງ ໂອ້ຍເນາະ.
ຫຼືວ່າຝັນບໍ່?
ຝັນວ່າປ້ຳຜູ້ສາວຈ້ະ. ກໍມີແຕ່ທາງອ້າຍກະຊິວ່າເດີນທາງບໍ່ບັດນີ້ມາ
ຄັບ ໄປເດີນທາງໃນມື້ນີ້
ກັບໄທສາກ່ອນເນາະອ້າຍເນາະ ກັບໄປຕັ້ງໂຕໃໝ່ເນາະ.
ໄປຕັ້ງຫຼັກຕັ້ງໂຕໃໝ່ກັນ.
ໂດຍ ກັບໄປເຄຍບັນຫາທາງນັ້ນນຳ.
ເປັນຫ່ວງຄືວ່າແຫຼະອ້າຍເນາະ.
ໂດຍ ລູກເພິ່ນກະຄອມເມັນມາແນ່ເນາະ.
ແມ່ນ ໄປທ່ຽວທາງເໜືອມັນກໍເປັນທິດ ເພິ່ນກໍມາຢູ່ທາງເຮົາເພິ່ນກໍເປັນທິດ ກໍຊິເຂົ້າສອງທິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນໂທລະສັບ ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັບລູກບໍ່ມາພີ້ນະ?
ມັນຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້.
ເພິ່ນປ່ຽນເບີ.
ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຊິມລາວເຮົາບໍ່?
ໃຊ້ຊິມລາວແລ້ວມັນຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້. ຖ້າບໍ່ມີລະຫັດສົ່ງທາງເພິ່ນກໍຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້.
ທາງເຟສທາງລາຍຕິດຕໍ່ກັນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ຈັກອ້າຍຢູ່ໄທກໍຕິດຕໍ່ມາພີ້ໄດ້ຢູ່ເດ້ ມັນເພາະວ່າຮູ້ຈັກລະຫັດ.
ໝາຍຄວາມວ່າອ້າຍເພິ່ນໃຊ້ຊິມລາວ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຕື່ມເນັດຈັ່ງຊີ້ນະ ກໍເລີຍຕິດຕໍ່ທາງເນັດກັນບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ພົວພັນກັນເລີຍ ແບບນີ້ນະ ອ້າຍເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນແຫຼະ ມາຢູ່ລາວເຮົາຕ້ອງມາສະໝັກເນັດເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ຕ້ອງຕື່ມ
ເປັນລາຍເດືອນ
ຈຶ່ງ
ກໍລູກເພິ່ນຊິຕາມຫານີ້ ທີແລກພໍ່ບອກວ່າຊິມາຮ້ອງລຳທຳເພງຊື່ໆນະນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຊິມາຫາເນື້ອຄູ່ຢູ່ທາງນີ້ເນາະ ພໍ
ກໍບອກວ່າຊັ້ນ ພໍດີກໍມາເຈີ ມັນກໍເກີດຮັກຂຶ້ນ
ເກີດຄວາມຮັກຂຶ້ນມານີ້ເນາະ. ກໍເລີຍອັນລູກຕົກໃຈ ອ້າ ພໍ່ຊິຂໍເມຍສາວລາວ ຄືບໍ່ບອກລູກນະເນາະ.
ມາສະດຸດຮັກຢູ່ຝັ່ງລາວ.
ທາງກ່ອນກໍມາລຳຢູ່ເດ້ ກໍບອກເຂົາຢູ່ ເປັນຊິມາລຳລາວເດີ ກໍວ່າอย่างນີ້ນະ. ທາງນີ້ກໍວ່າບອກຢູ່ ອັນນີ້ກໍມາເປັນລຳຫາຜູ້ສາວ
ມາເຈີສາວເນາະ.
ມັນກໍແຕ່ກໍເຮັດຈັ່ງນັ້ນນະ ໃຈມັນອົດບໍ່ຟັງເນາະ ກໍຢາກໄດ້ເນາະ.
ອົດໃຈບໍ່ຢູ່ບໍ່ບາດ
ອົດໃຈບໍ່ຢູ່.
ແນວນັ້ນເນາະ ສຳພໍລູກເຕົ້າຈັ່ງຕາມຫາ ຕິດຕໍ່ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນ.
ກັບພັນລະຍາເກົ່າຄືແບບວ່າເບິດຮັກກັນແລ້ວບໍ່ອ້າຍ?
ຮະ?
ກັບພັນລະຍາເກົ່ານະຄືເບິດຮັກກັນແລ້ວ.
ໝົດແລ້ວຄັບ.
ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຢ່າຂາດ
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຢ່າ.
ອໍ
ຫຼືວ່າເພິ່ນຍັງຮັກຢູ່ບໍ່ ເພິ່ນຈັ່ງບໍ່ສີກໃບຢ່າຮ້າງ?
ເພິ່ນຊິບໍ່ຮັກດອກ.
ບໍ່ຮັກບໍ່?
ຄັບ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຮັກແລ້ວ.
ບໍ່ຮັກກໍຕ້ອງສີກເນາະ ໃຫ້ເປັນສ່ວນໂຕເນາະ.
ຄັບ.
ຄືເພິ່ນຕາມຫາຢູ່ຊະ.
ເພິ່ນມັນເອົາລູກມັນກໍຊິພິມໆລົງໄປໃນຫັ້ນລະວ່າ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ຮັກເດ້ນະ ເຖິງວ່າຕາຍກໍບໍ່ເອົາແລ້ວວ່າຊັ້ນ.
ແຕ່ອ້າຍນະເຄີຍຂໍຢ່າກັນບໍ່? ອະ ເຄີຍຂໍຢ່າ ເຄີຍຂໍສີກໃບ
ຊິໄປຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຫ້າມບໍ່ໃຫ້ໄປ.
ອໍ
ຫຼືວ່າລາວເວົ້າຕອນລາວຢາກຮ້າຍບໍ່?
ຮະ?
ເຄີຍບໍ່ ຜິດຖຽງກັນບໍ່?
ປີສອງປີ ນັ້ນກໍຜິດຖຽງກັນແດ່ກັນຂອງທຳມະດາ ຂອງໝູ່ນີ້ມັນກໍບໍ່ຮຸນແຮງພໍປານໃດ.
ຜິດຖຽງກັນ ລູກກໍຢູ່ຫັ້ນລະ.
ສົມມຸດວ່າອ້າຍເມືອນີ້ ສົມມຸດວ່າອ້າຍເມືອຂໍຢ່າກັບເພິ່ນນີ້ ອັນເພິ່ນຊິໃຫ້ຢ່າຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນຊິຍອມຢູ່? ຄຳເພິ່ນບໍ່ຍອມ ອ້າຍຊິແນວໃດເອົາ?
ກະມັນກະຖ້າວ່າຍອມນີ້ຕິ ມັນກະແລ້ວໆກັນໄປ.
ກໍຟັງເບິ່ງຕາມເຫດການເນາະ.
ຄັບ ຟັງເບິ່ງຕາມເຫດການ.
ຄຳເພິ່ນບໍ່ຍອມໄດ້ ອ້າຍກໍຕ້ອງມາ ຕ້ອງໂທເຄຍກັບນ້ອງແອນນາອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ຄັບ.
ນີ້ແຕ່ກໍຢ້ານວ່າເພິ່ນບໍ່ຢາກຍອມ ບໍ່ຢາກເລີກກັນນະ ອ້າຍຕ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ຍອມກໍເລີກບໍ່ໄດ້ເນາະ ທາງນັ້ນເນາະ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນນີ້ເລີກຜົມແນ່ນອນແຫຼະ.
ເລີກຢູ່ ເລີກແຕ່ໂຕນະ.
ລູກໄປຖາມວ່າ ອັນພໍ່ ແມ່ ພໍ່ຊິມານອນນຳ ມານອນມື້ນີ້ລະ ເວີຍ ປືນຍິງ.
ເພິ່ນເວົ້າຫຍອກຊື່ໆຈ້າ.
ແຕ່ວ່າງອນກັນ
ບໍ່ເວົ້າຫຍອກດອກ ເນາະ ເວົ້າແທ້ ເວົ້າຈິງນະ.
ຢູ່ນຳມາດົນກໍຊິຮູ້ເນາະ
ນິໄສ
ຄົນແນວໃດ ຢູ່ກັນມີລູກຄົນແຫຼະ.
ມື້ນີ້ກໍກັບ
ກ່ອນຊິຢ່າກັນນີ້ ເອົາມີດຊິມາໄລ່ຟັນເອົາ ໂດດແລ່ນ.
ລຸນຈົນເຖິງຂະໜາດນັ້ນເນາະ.
ຄັບ ຮ້າຍ.
ລາວກໍອາຍຸປະມານສ່ຳໃດນະ?
ຊິ 40 50 ນີ້ມັ້ງ.
ແຕ່ວ່າຫາກຄົນນະ ຄົນຊຽງລາຍຄືກັນບໍ່?
ຄັບ ຄັບ.
ຄົນຢູ່ບ້ານນັ້ນ
ຄົນຜູ້ນ້ອຍ.
ແຕ່ວ່າອ້າຍນະບໍ່ໄດ້ແມ່ນມາຢູ່ ຍ້າຍມາຢູ່ບ້ານເມຍບໍ່ ຊຽງລາຍນະ?
ກໍຍ້າຍໄປບ້ານເມຍລະ. ອໍ ກໍຍ້າຍຈາກສາລະຄາມໄປຢູ່ຊຽງລາຍ.
ໄປຢູ່ຊຽງລາຍກ່ອນ ຫຼືຈັ່ງວ່າຈັ່ງພໍ້ອັນເມຍກ່ອນ? ຄືພໍ້ກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງມາຍ້າຍມາຢູ່ນຳເພິ່ນບໍ່ ຈັ່ງໃດ?
ມັນເພິ່ນກໍໄປເກີດຢູ່ຊຽງລາຍເນາະ ຜົມກໍເປັນເດັກນ້ອຍໄປເນາະ. ຂອງຮຽນຢູ່ຊັ້ນ ປ.1 ປ.2 ໄປ.
ສະແດງວ່າເພິ່ນຍ້າຍແຕ່ຍັງນ້ອຍແລ້ວໄປພໍ້ຢູ່ຊຽງລາຍ ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາຊຽງລາຍກໍເອົາຢູ່ຫັ້ນເລີຍເນາະ.
ຄັບ.
ແລ້ວມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບແມ່ນບໍ່? ກໍມີແຕ່ວ່າຖ້າວ່າຍັງຮັກຍັງມັກກັບພັນລະຍາເກົ່າ ກໍມີແຕ່ວ່າໃຫ້ກັບໄປເຄຍກັນກ່ອນເນາະ.
ຄັບ.
ໂດຍ ຖ້າວ່າຍັງມັກກັນກໍກັບເອົາກັນຫັ້ນແຫຼະ ທາງເຮົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເລີກລາກັນ.
ເພິ່ນບໍ່ເອົາຜົມດອກ 100% ເພິ່ນ ຜົມເບິ່ງແລ້ວ.
ນັ້ນແຫຼະ ບັນຫາສ່ວນຕົວເພິ່ນກໍໃຫ້ເພິ່ນເຄຍກັນເນາະ ຊິເປັນແນວໃດ
ເຄຍແລ້ວກໍຊິຢ່າ ທຳຢ່າໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ແມ່ນ
ຫຼືວ່າ
ແຕ່ໄປປັບຄວາມເຂົ້າໃຈເນາະອ້າຍເນາະ.
ຄັບ.
ໃຫ້ມັນເຂົ້າໃຈກັນນັ້ນແຫຼະເນາະ ມີບັນຫາ.
ຖ້າເຮົາມີເຫດຜົນເວົ້າຂອງເພິ່ນກໍຊິຢ່າໃຫ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ນີ້ບໍ່ທັນໄດ້ເວົ້າກັນຈັກເທື່ອເນາະ ຕ່າງຄົນຕ່າງບໍ່ເວົ້າກັນ ແກ່ມາເຫັນ
ມີແຕ່ວ່າເລີກລາກັນ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງກັນເລີຍເນາະ.
ພໍເຫັນໜ້າຜົມປັບກໍ ໂອ້ຍ ໜ້ານີ້ປັບ ໜີເລີຍຊີ້ນະ ບໍ່ມີໂອກາດທີ່ໄດ້ເວົ້າ.
ກໍມີແຕ່ໃຫ້ອ້າຍມາຄຸຍມາລົມກັນກ່ອນຈັກໜ່ອຍວ່າເພິ່ນຊິວ່າເປັນຍ້ອນຢູທູບເບີທາງຝັ່ງລາວ
ຄັບ
ຍົວະໃຫ້ປະເມຍຈັກໜ່ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເນາະ ອັນນີ້ໃຫ້ເພິ່ນມາຄຸຍກັນພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ສ່ວນນ້ອງແອນນາເພິ່ນກໍໂສດຢູ່ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ອາດຈະມີຜູ້ທີ່ອື່ນມາລົມໃໝ່ກໍແລ້ວແຕ່ ຖ້າວ່າອ້າຍຍັງ
ຄັບ.
ຖ້າຍັງບໍ່ພ້ອມເນາະ.
ເນາະ ຍັງບໍ່ພ້ອມຫັ້ນນະ ອັນນີ້ກໍບໍ່ໃຫ້ອ້າຍນີ້ຫວງຫ້າມເພິ່ນອ້າຍເນາະ.
ກໍມີແຕ່ບອກນ້ອງດີໆເນາະ ແມ່ນ ວ່າກໍໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ໄປມີອະນາຄົດກັບຄົນອື່ນຕໍ່ຫັ້ນນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ว่าทางน้องแอนนานี่รู้สึกจั่งใดที่ว่าอ้ายเพิ่นมาบอกฮักแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ได้กันว่าซั่นซะ
กะบ่ได้ว่าจั่งใด กะ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจตามนั้นเนาะ
น้องแอนนาเราใจดีอยู่แล้วเนาะ
มันเป็นเรื่องของความฮัก มันก็มีแบบสมหวัง บ่สมหวังเนาะ มันมีอุปสรรคอยู่แล้วพี่น้องเนาะ
โดย
คืออันนี้มันก็เป็นปัญหาสำคัญ ปัญหาของครอบครัว ก็ให้อ้ายเพิ่นเมือแก้ไขนั่นแหละพี่น้องเนาะ
โดย โดย
แม่น มันเป็นแบบนี้ก็ให้เพิ่นมาชี้แจง ก็คือสิเข้าใจละ FC เฮาก็ได้พี่น้องเนาะ
ทางอ้ายเพิ่นก็พูดความจริงทุกอย่างเนาะ
ครับ เพิ่นก็เปิดเผยทุกอย่าง
โดย
ที่ผ่านมาเพิ่นก็ยังมีความลับอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้นี่เปิดเผยร้อยเลย
ตกเตียง
ตกเตียง
ขับรถได้อยู่บ่อ้าย
ขับได้อยู่
ขับเมือเชียงรายฮอดอยู่บ่บัดนี้
ฮอด
ฮอดเนาะ
เห็นเพิ่นงุมแขนตลอดเลยเนาะ
แม่น
มันปวด
ปวดแฮง
บ่แม่นดำนาบ่อ้าย
เออ แม่น อ้ายดำนาเบื้องขวาเนาะ จักว่า
แม่น มันนอนมินเนาะ
นอนมิน
เนาะ นอน
หันว่าเมียตีนถีบบ่
นอนหอพักอยู่นี่บ่
โดย ก็คือมื้อนี้
ครับ นอนหอพักตลอด ก็มามื้อมา
เตียงมันน้อยบ่จังว่า
มันก็ใหญ่อยู่ <laughs> มันนอนจริง
จริงมา
แต่ว่ายังว่ามันเตียงมันก็บ่เสมอ วันหลุบวันโน้นวันนั้น มันเตียงเก่าเนาะ มันเป็นก้อนก้อนคือหินก็มีรถ <laughs> ขามัน โอ้ย ถ้าน้ำสิใส่ก็บ่มี จะบ่ได้อาบน้ำแต่ว่านี่เด้
น้ำบ่ไหลแต่คืนนี่บ่อ้าย
น้ำมันไหล
คือห่วยแท้
เพราะจังเห็นใส่ชุดเก่า
เด้อเนาะ เปลี่ยน
น้ำบ่ไหล
น้ำบ่ไหล
เปลี่ยนหอพักใหม่เนาะ อยู่อ้ายนอนโรงแรมบ่
นอนโรงแรม เดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนแล้วก็สิออกจากโรงแรมก็สิกลับบ้าน กลับบ้านก็สิไปนอนนำลูกชายนี่แหละครับ
ลูกชายอยู่จังหวัดหยัง
สกลนคร
ใกล้ๆ นี่ซะเนาะ
บ่ไกลปานใด
ถ้ากลับมื้อนี้ฮอดอ้ายเนาะ
ฮอด
ฮอดบ้านเพิ่นฮอดเนาะ
ฮอดลูกชาย
วิ่งออกตาขามนั่นวิ่งก็ประมาณจักชั่วโมงปลายๆ
ลูกชายมาแต่งงานอยู่นี่บ่อ้าย มาแต่งงานสกลนครบ่
มาแต่งงานอยู่สกลนคร
โดย โดย โดย
โดยก็คือว่าแล้วอ้ายเพิ่นก็ได้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วเนาะ ชี้แจงให้ทุกคนได้รับรู้นำกันว่าซั่นซะ คือทางเพิ่นนี่โสด แต่ว่ายังบ่ทันหย่า ก็น้องแอนนาก็คือเว้าหั้นแหละ
ยังค้างคาทะเบียนสมรสเนาะ
แม่นแม่น ก็มีแต่อ้ายเพิ่นก็กลับไปบ่อนเก่าเนาะ
โสดยังบ่ร้อยอ้ายเนาะ
เพิ่นว่าโสดอยู่แต่ว่าโสด
โสดแบบมีปัญหา
โสดแต่ว่าโสด
ไม่ได้ซะ
ไปก็พอที่จะฮู้แล้ว ก็มีแต่ว่าขอให้อ้ายเพิ่นเดินทางปลอดภัย
ครับ
โดยมื้อหน้ามื้อในถ้าหากว่ามีโอกาสก็มาแวะเวียนหลิ้นฝั่งลาวได้คือเก่า
ครับ
โดยก็ยินดีต้อนรับเนาะ
เยี่ยมยามถามข่าวคือเก่าหั้นแหละอ้ายเนาะ เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
ครับ
โดยทางการสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ไว้พ้อกันอีกโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยขอกล่าวคำว่า
สบายดี
น้องแอนนาเนาะ
โดยอ้ายเพิ่นก็ได้มาชี้แจงทางบอกน้องแอนนาเป็นที่เรียบร้อย ให้น้องแอนนาเข้าใจเนาะ ถ้าอ้ายเพิ่นเมือเคลียร์ปัญหาทางบ้านหรือว่าพุ้นได้กะสิกลับมาหาน้องแอนนาคือเก่า ถ้าเคลียร์บ่ได้กะได้ปล่อยน้องแอนนาไปให้มีชีวิตใหม่กับหนุ่มอื่นเนาะ ทางน้องแอนนาเพิ่นก็โสดอยู่แล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะให้เพิ่นเคลียร์ปัญหาของเพิ่น ทางอ้ายเพิ่นก็โสดบ่ด้อยคือว่าแหละ เพิ่นก็โสดบ่ได้อยู่นำกัน แต่ว่ายังบ่ได้ฉีกใบสมรสเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดกะคือสิฮู้สิทราบกันแล้ว ทาง FC คอมเมนต์มาหลายๆ ช่องหลายๆ ท่านก็คือสิเข้าใจแล้วบัดนี้เนาะ ว่าสาเหตุเป็นแบบใด ต้นปลายสาเหตุออกมาชี้แจงเบิดแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ ก็สิได้ร่ำลาไว้ส่ำนี้ก่อน สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ